สวัสดีครับ มาดูแล้วครับ งานติดตั้งฟิล์มเซรามิกนะครับ รถ บี เอ็ม นะครับ E สี่หก นี้นะครับ ติดบานหน้านะครับ หกสิบ ดำสนิทเลยนะครับ รอบคันเป็น แปดสิบเซรามิกนะครับ มองไม่เห็นด้านในนะครับ ฟิล์มดำนะครับ ไม่ใช่ประหลอด บานหลัง แปดสิบ นะครับ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ด้านในนะครับ ฟิล์ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เซรามิกนะครับ กันร้อนสูงนะครับ กัน ยู วี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บานหลังครับ สายปิ้น บานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้นะครับ ทางร้านมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ร้านอุดมสุขฟิล์มนะครับ ติดต่อนะครับ ศูนย์แปดหก นะครับ สี่สามเจ็ดแปด ครับ ขอบคุณครับ